มีเงื่อนไขซะแล้ว ยอดวันเผด็จ ขอเมธี ถ้าอยากชกกับพี่ พ้อผมแก่กว่าและเล็กกว่า ความเคลื่อนไหว ศึกเพชรยินดีมหากุศล ระหว่างยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตร หรือวันเผด็จศิษย์ครูหมาย อดีตนักมวยไทยชื่อดัง ดีกรีแชมป์เวทีมาตรฐานหลายเส้น พบกับณชิต หรือเมธีอมรวุฒิกุล อดีตดาราชื่อดัง เดิมพันสิบล้านบาท กติกามวยสากล ห้ายก สาม นาที พัก สอง นาที ที่สนามมวยราชดำเนิน ล่าสุด ยอดวันเผด็จได้โพสต์ข้อความในเพจบ่าววิทย์พี่บ่าววี ระบุว่ามีคนจำนวนมากๆ โทรและไลน์มาถามผมว่ามวยคู่ระหว่างผมกับน้องเมธี ชกกันจริงหรือเปล่า ผมขอเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่าคนที่จะให้คำตอบกับท่านชัดเจนและถูกต้องที่สุด คือคุณน้องเมธีเท่านั้นนะครับ เพราะผมได้ยื่นคำขาดไปแล้วว่าทางฝ่ายผมจะสู้ที่น้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้น เพราะน้ำหนักตัวของผมปล่อยๆ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ผมแก่กว่าด้วยและเล็กกว่าด้วย ใครจะมาถือฝ่ายผมล่ะครับ เมธีน้องลดน้ำหนักมากเถอะนะ ชั่งตอนเช้าเสร็จกินเข้าไปน้ำหนักก็กลับมาเหมือนเดิม ตัวผมอยากให้เกิดขึ้นมากๆกับมวยคู่นี้ เพราะ หนึ่งร้อย ปีก็หาไม่เจอกับคู่มวยแปลกแบบนี้ที่คนไทยทั่วโลกสนใจกันเป็นจำนวนมาก ใครที่อยากจะทราบว่ามวยคู่นี้จะชกกันจริงหรือเปล่า ให้ไปถามน้องเมธีนะครับ แล้วท่านจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนวันอังคารที่ แปด นี้ เวลา ห้าโมงเย็น น้องโบ๊ทอามิตรนคร นัดผมและน้องเมธี มาเจอกันที่เวทีมวยรังสิต แต่ผมขอยืนยันว่าผมสู้ที่น้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ การจัดมวยของโปรโมเตอร์ คนแก่กว่าจะต้องได้ความใหญ่ความหนาถึงจะออกมาสูสี อันนี้ผมแก่กว่า แถมยังเล็กกว่าแบบนี้ ใครๆเขาก็ไม่ถือหางผมหรอกครับ จัดไปก็ไม่สนุกครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด